ครับมาดูในกรณีที่ อยากจะเปลี่ยนครูผู้สอนนะครับ ก็ไปที่เมนูงานทะเบียนแล้วก็ จัดครูสอนนะครับ ก็จะมาหน้านี้ อยากเปลี่ยนครูสอนยังไงอาจจะลงทะเบียนผิด ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ปกติสอน 2 คนนะครับ อาจจะลงทะเบียนเป็นคนเดียว วิธีการเราก็มาเปลี่ยนครูสอนจากตัวนี้ก็ได้ หรือในกรณีที่มีครูย้ายไป นะครับ แล้วก็มีครูมาสอนแทน แล้วก็มาเปลี่ยนในเมนูนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลือกกลุ่มสาระเพื่อที่จะ หารายวิชาได้ รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกชั้น อันนี้ จะเปลี่ยน เป็นครู หนึ่งนะครับ ก็แบบนี้เรากดบันทึก เรียบร้อยแล้วครับ มาดูทดสอบ มาตรวจสอบ ที่เมนูลงทะเบียน แล้วก็ วิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เปลี่ยนเรียบร้อย นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับ โอเค